ทำงานทำงานทำงาน ไฮไลท์สัปดาห์นี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำอะไร ชัชชาติ Weekly จะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะมีดราม่าดุเดือดบนเพจ Facebook กรุงเทพมหานคร ซึ่งทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์การทำงานของกทม โดยเพจที่ชื่อว่าซึ่งต้องพิสูจน์นะคะ ได้แคปภาพการโต้ตอบของแอดมินเพจกรุงเทพมหานครกับชาวเน็ต ที่มาคอมเมนต์วิจารณ์คุณชัชชาติเรื่องการเตรียมรับมือน้ำท่วม เริ่มจากเพจกรุงเทพมหานครนะคะ โพสต์ภาพปริมาณฝนสะสมในพื้นที่กทมสูงสุด ห้า อันดับ ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาตำหนิการทำงานของคุณชัชชาติ เช่น ชัชชาติเตรียมจัดแข่งเรือแล้ว ส่วนน้ำเข้าบ้านก็วิทย์เอานะ ซึ่งแอดมินเพจนะคะก็ได้โต้กลับว่าขยันแซะดีค่ะ สู้ๆนะ ชาวเน็ตเนี่ยถึงกับอึ้ง โต้เดือดทันที จับสลากมาเป็นแอดมินหรอถึงโต้ตอบประชาชนด้วยความไร้วุฒิภาวะและการอบรมสั่งสอนที่ดีแบบนี้ ไม่ทราบว่าคุณชัชชาติสอนมาแบบนี้หรือเป็นอัตลักษณ์ของทีมงาน นี่ไม่ใช่เฟซส่วนตัวแต่เป็นเพจหน่วยงาน ไปหาอ่านเรื่องมารยาทและจริยธรรมข้าราชการ พร้อมกับขอให้คุณชัชชาติช่วยดูแลพฤติกรรมทีมงาน ปรากฏว่าเวลาต่อมานะคะ แอดมินเนี่ยก็ได้ไล่ลบข้อความที่โต้เถียงกับชาวเน็ตจนหมดเกลี้ยง พักจากดราม่ามาดูภารกิจในสัปดาห์นี้ของคุณชัชชาติกันบ้างค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ คุณชัชชาติกับคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร หรือผู้ว่าหมูป่า ผู้ว่าจังหวัดปทุมธานี ผนึกกำลังหารือแก้ปัญหาน้ำท่วม รถติด และก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในงานบรรยายพิเศษเรื่องวิสัยทัศน์ท่องเที่ยวกรุงเทพ คุณชัชชาติก็เห็นด้วยกับแนวคิดขยายเวลาเปิดผับบาร์จากตีสองเป็นตีสี่ เพราะเป็นการนำสิ่งที่อยู่ใต้โต๊ะขึ้นมาไว้บนโต๊ะ จะได้กำกับดูแลได้ดีขึ้นและง่ายขึ้นค่ะคุณชัชชาตินะคะยังได้เปิดใจที่ถูกวิจารณ์เรื่องการไลฟ์เวลาลงพื้นที่ด้วยว่าการไลฟ์ทำให้คนเห็นว่ามีผู้คนกำลังลำบากและเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยก็ทำงานจริง ยืนยันว่าจะไลฟ์ต่อไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
เราไม่มีถอยแล้วครับ เราเดินหน้าอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไร มีกำลังใจครับ ก็ไลฟ์ต่อไปนะ ใครจะว่าไงผมก็ไลฟ์นะเพราะถือว่าให้เห็นเลยว่าคนเขาทุกข์ลำบากไงแล้วทำงานยังไงนะ ไอ้คนที่ชอบมาบอกว่าดีแต่ไลฟ์นะก็ไม่เป็นไรครับ เราก็รับฟังคำติชมนะ แต่ผมว่ามันทำให้เราเห็นปัญหา เห็นว่าคนเขาทำงานจริงๆอ่ะ
วันนี้นะคะคุณชัชชาติวิ่งออกกำลังกายตรวจเมืองแถวราชประสงค์ เนื่องจากเมื่อคืนนี้เนี่ยกรุงเทพชั้นในฝนตกหนัก ผู้ว่าก็เลยมาดูสถานการณ์น้ำค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง คุณชัชชาตินะคะห่วงปัญหาคนไร้บ้านโดยเฉพาะแถวนานา ทราบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีบ้านเช่าเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ถ้านำเด็กมาด้วยจะได้เงินจากนักท่องเที่ยวเยอะ ซึ่งต้องร่วมมือกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่วนทางกทมนะคะ ตั้งคณะทำงานดูเรื่องคนไร้บ้านให้ละเอียดขึ้น ว่าจะจัดการบริหารอย่างไรในระยะยาวค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือคนไร้บ้านนะตั้งแต่แถวนานาเดี๋ยวคนไร้บ้านเยอะเลย แล้วก็จริงแล้วมีทั้งเอาเด็กมาอยู่ด้วยเมื่อกี้ก็เจอเด็กหลายคนเลยที่นอนอยู่ริมถนนนะครับ แล้วก็จริงแล้วได้ได้ตรวจสอบไปแล้วเป็นหลายคนเป็นต่างชาติ แล้วจริงแล้วมีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะมีมีบ้านเช่าอยู่พระโขนง แต่เขาบอกว่าพอเอาเด็กมา ด้วยเนี่ยทำให้ได้เงินจากนักนักท่องเที่ยวเยอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องร่วมมือกับพม.กระทรวงพัฒนาความมั่นคง เพราะว่าเขาเป็นมีหน่วยรับด้วยก็นี่ตั้งคณะทำงานแล้วเดี๋ยวคงดูเรื่องคนไร้บ้านให้ให้ละเอียดขึ้นก็เป็นปัญหาละเอียดอ่อนนะคือหมายความว่าเราจะทำยังไงกับเขาในระยะยาวด้วย
ส่วนปัญหาหาบเร่แผงลอยช่วงถนนสุขุมวิทนะคะ ก็มีการกำหนดมาตรการเข้มข้นขึ้น จะเห็นว่าเรียบร้อยขึ้นค่ะ ต้องทำให้อยู่ร่วมกันได้ทั้งผู้ใช้ถนนและกลุ่มผู้ค้า เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมือง นี่คือไฮไลท์ภารกิจทั้งหมดในสัปดาห์นี้ของคุณชัชชาติ ส่วนสัปดาห์หน้าผู้ว่าจะทำอะไรบ้าง ชัชชาติ Weekly จะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ